ให้พี่ได้ดูแลอลิสนะ
มันไม่เกี่ยวกันค่ะ อุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุ พี่เมธไม่จำเป็นต้องมาดูแลอลิสดีขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
พี่ยอมรับ ว่านอกจากความรู้สึกผิดแล้ว พี่ก็ยังสงสารอลิสด้วย
อลิสไม่ต้องการความสงสารค่ะ
ฟังพี่ก่อนนะ พี่สงสารอลิส ที่ขาดครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็สงสารอลิส ที่กำลังจะขาดครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในอนาคต เพราะว่ามีลูกไม่ได้ พี่ก็เลยจะมาเติมเต็มอนาคตให้กับอลิส ให้โอกาสพี่นะ
แล้วพี่อูล่ะคะ
พี่คุยกับพี่อูแล้ว เขาเข้าใจพี่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ